you uh -huh. สวัสดีครับผมแจ้งนิสันนะครับยินดีต้อนรับสู่นิสันชเอราวันนะครับผมการันตีด้วยวันโชว์รูมที่เด่นในแผงประเทศไทยนะครับวันนี้เราอยู่กับเจ้าตัวนิสันอะมาดารุ่น VL s p o r t Tech แต่มีตัวสติ๊กเกอร์แปะให้แล้วก็ตัวที่เฉลิมฉลองครบรอบ70ปีของนิสันนะครับผมตัวนี้จะเป็นตัวอ่าแต่งพิเศษนะครับผมกับเจ้าตัวนิสันอะมดาครับรุ่นนี้รุ่น EL นะครับห้อมสติ๊กเกอร์แล้วก็ตัวตกแต่ง70ปีนะฮะของนิสัน มาพร้อมกับออปชันที่ครบครันนะฮะชุดแต่ง s p o ร์ตเทคแทจ้จากญี่ปุ่นนะครับผมทั้งชายหน้าแล้ก็ใช้ด้านหลังนะครับผมล้อแม็กอันลอยแบบปัดเงาครับสวยงามจริงนะฮะนอกจากความสวยแล้วความปลอดภัยของเจ้าตัวนิสสันอเบล่คันนี้ครบครันนะฮะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าเตือนก่อนการชนระบบช่วยเบรกฉุกเฉินนะครับผมกับเรดร์เซนเซอร์ตัวใต้อด้านหลังของโลโก้นะฮะให้ความปลอดภัยที่ครบครัน มีกล้อง360องศานะครับ ARW Monitor นะฮะพร้อมระบบ MOD ตัวจับวัตถุรอบขันนะครับผมให้ความคุ้มค่าคุ้มราคานะครับประหยัดน้ำมันถึง23.3กิโลลิตรนะฮะกับคุมพลัง100แรงม้านะครับผมกับเครื่อง1,000และมี turbo ช่วยในการขับขี่นะครับผมสุขสันานเร้าใจดูดันเร้าใจไม่ใช่นะะนะฮะแล้วก็มีกระจกหน้านะครับเป็นแบบ อะคุสติกการ์ดช่วยอะไรมันแบบช่วยลดเสียงนะครับผมให้ห้องโดยสารเงียบขึ้นนะฮะด้านาตรงกระจกมองข้างนะครับผมจะมีไฟเลี้ยวในตัวนะฮะตัวนี้จะเป็นสีดำนะฮะตัว70ปีเป็นสีดำหลังคาดำนะครับให้ความแบบสปอร์ตชบเฉี่ยวสีเทาเดียวกับ GTR นะครับผมสวยจริงๆนะฮะนี่ล้อมแม็กปัดเงานะที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้ กล้อง360องศามีรอบคันพร้อมเตือนวัตถุรอบคันนะครับผมให้ความสวยมากคุญแจตัวนี้เป็นแบบคุญแจอัจฉริยะนะครับผม i n t e l l i g e n t Key นะครับแค่เพียงสัมผัสก็เปิดปิดได้เลยนะครับผมตังคาตัวนี้ถูกออกแบบให้เป็นแบบทรงสปอร์ตแบบลอยตัวนะฮะให้ความรู้สึกแบบทรงสปอร์ตมากเลยมาดูด้านหลังนะครับตัวนี้จะมีสปอยเลอร์แท้จากโรงงานมานะครับรุ่นนี้จะมีสปอยเลอร์แท้จากโรงงาน ให้ดูทรงแบบสปอร์ตนี่สปอร์เทคนะครับมาพร้อมกับตัวสติกเกอร์พิมพ์นูน70ปีครบรอบ70ปีนิสันนะครับผมทันทายสวยมากไฟไท้ายแบบมี LED แบบซิกเนเจอร์นะครับแบบไล้ไกล์นะครับสวยด้านหลังกว้างนะครับกว้างเหมือนเดิมให้ความคุ้มค่ามากแล้วก็ตัวพรมของชุดนี้จะมาพร้อมกับปักโลโกโ้70ปีให้ด้วยนะครับเดี๋ยวนี่มันจะบางอยู่ นะฮะไม่เป็นไรนี่นี่นจ็ดสปีนี่นพิเศษโอเคนี่ด้านชายล่างก็จะมีตัวมาจากโรงงานให้เลยสวยนะครับให้แบบมีเท็กเจอร์นิดหน่อยนะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาดูห้องโดยสารนะครับเดี๋ไปดูห้องนิสสารกันดีกว่านี่คือภายในห้องโดยสารของเจ้าตัวนิสสันอเมร่านะครับให้ความสะดวกสบายกว้างขวางนะครับผมพุ่งมาได้แบบมันติฟังก์ชันนะครับ มีบันติฟัง์กชันให้เป็นทรงแบบ D-shape ตัวนี้หุ้มหนังเรียบร้อยนะครับเดินได้แต่เข็บสีเทานะฮะให้ความสปอร์ตมากหน้าจอ TFT ขนาด7นิ้วเป็นแบบวัดรอบแล้วก็บอกค่าดิจิตอลต่างๆนะครับผมนี่หน้าจอ8นิ้วเชื่อมต่อได้ทั้ง Apple Car p l a y แล้วก็ Android Auto นะฮะมีกล้องมีเชื่อมต่อครบจริงๆนะครับกระจกตัวนี้เป็นแบบทรงตัดขอบนะฮะสวยมากลูกค้าคุณลูกค้าสวยมาก ปุบสตาร์ทจะอยู่ตำแหน่งเดีวยวกับรถ GTR นะครับด้านหน้าส่งสปอร์ตเกียร์อัตโมัติ CVT แอร์แบบดิจิตอลนะครับผมแล้วเบาะตัวนี้นะครับนี่เป็นแบบ c o รเร o โมเรนะครับแบบสะท้อนความร้อนนี่เย็บตะเข็บได้สวยงามครับเป็นแบบโค r เร o โมเ e สะท้อนความร้อนนะครับผมแล้วตัวเบาะเนี่ยถูกออกแบบให้แบบกระชับของตัวนะครับให้แบบซี r ร่แก v i ตีนะฮะให้แบบกระชับตัวขับแบบไม่เมื่อยล้านะฮะ นะฮะมีที่ชาร์จด้านหน้าแล้วก็ด้านด้านหลังนะครับให้ความสะดวกสบายมากนะครับผมพวงมาลัยปรับได้ขึ้นลงเข้าออกอย่างแจ่มเลยด้านท้ายกว้างมากนะครับด้านท้ายกว้างมากนะครับคุณลูกค้าโอ้โหมีที่ชาร์จไปนี่เข่าไม่ติดนะ กว้างมากให้พื้นที่ใช้สอยที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมกับโปรโมชั่นดีๆออกรถอยู่ที่49,000บาทนะครับผมผ่อนอยู่ที่9,900นะฮะถ้าทางคุณลูกค้าสนใจนะครับผมติดต่อได้ที่082-565-5694แจ็คนิสันนะครับเอาละครับขอย้ำกับโปรโมชั่นนะครับเจ้าจูนิสันอเมเร่าครบรอบ70ปีนะครับผมราคา685,000บาท ทั้งหมดนี่ราคา685,000บาททั้งความคุ้มค่าคุ้มราคาความปลอดภัยต่างๆเตือนจุดอับสายตาเตือนออกเวลาถอยจอดนะครับผมนะฮะครบคันทุงลม6จุดนะฮะให้ความปลอดภัยสูงนะครับผมกับราคาที่คุ้มค่านะครับไฟหน้าแบบ LED กับโปรโมชั่นดีๆครับขอย้ำกับโปรโมชั่นนะครับออกรถเพียง49,000บาทผ่อนเพียงเดือนละ9,900นะฮะก็ได้กับเจ้าตัว Nissan Avira รุ่น p l Sporttech ตัวครบรอบ70ปีนะครับผมถ้าทางคุณลูกค้าสนใจนะครับโทรมาที่082-565-5694แจ็คนิสันนะครับและเดี๋ยวงวดหน้ามีตัวไหนเยามาดูกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีมากครับ